หนีฝนไปนอนโรงแรมนะฮะจนแล้ววันนี้สระปิดปรากฏว่าเจียบน้ำหมดโอ้เสียงบีเดสดังมากนะครับห้องแหกเวอร์ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่หนีฝนไปนอนโรงแรมนะฮะ คือเราต้องเปลี่ยนชื่อรายการเพราะวันนี้เนี่ย ฝนตกนะครับผมจะใช้ว่าหนีร้อนไม่ได้แล้วนะฮะโอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราจะ back to สี่ ดาวกันบ้างนะ เพราะว่าเราไป ห้า ดาวกันหลาย อี พี ติดแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือแบบ จนแล้วนะครับผม วันนี้นี่เราจะหนีไปนอนกันที่ Holiday Inn Sukhumvit ยี่สิบสอง นะครับผมก็คือต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยไปแถวนั้นบ่อย แล้วก็แบบเห็นว่าเออตรงนี้มี Holiday Inn ด้วย แล้วแบบมีคนคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากให้ไปทำ Holiday Inn Sukhumvit นะฮะวันนี้ก็เลยอ่ะวันนี้ก็เลยจัดให้นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูรีวิว Holiday Inn Sukhumvit กันได้เลยในหนีร้อนไปนอนโรงแรม วันนี้เราได้ชั้น ยี่สิบสี่ นะฮะ สองสี่หนึ่งสอง นะฮะ และนี่ก็คือเป็นไง ใส่สีเขียวนะฮะ ให้เข้ากับธีม Holiday Inn ก็สีเขียวเหมือนกันนะครับผม ต้องเข้าธีมสักหน่อยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยนะฮะ และนี่ก็คือห้องของเราในคืนนี้นะคะที่โรงแรม Holiday Inn Sukhumvit นะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดตัวเบาก่อนนะฮะ จะได้ไม่รบกวนแขกท่านอื่น โอเคนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้อง type standard นะครับผม เข้ามาเนี่ยด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะเป็นตู้นะครับ ในตู้นี้ก็จะมีเสื้อคลุมมี slipper นะครับผม ถัดไปก็จะเป็นชั้นวางของกรุนะฮะ มีหนึ่งตู้นะครับ ซึ่งในตู้นี้ก็มีอะไรเอ่ย มีเตารีด มีตู้เซฟ เป็นชั้นวางของต่างๆนะฮะ ถัดไปก็เป็นมินิบาร์ เป็นตู้เย็นนะครับผม วันนี้เนี่ยเราเลือกเป็นเตียงใหญ่นะฮะ เตียง king size เลยนะครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องนะครับ ด้านนู้นก็มีโซฟา มีเก้าอี้นะฮะ ทีวีคือเล็กไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็ doesn't matter ไม่เป็นไรนะครับผม ส่วนวิวในวันนี้นะครับ เราได้วิวเป็น ถนน Sukhumvit นะฮะ ก็จะสามารถเห็น บี ที เอส ตรงนี้เลยนะครับผม เราไปดูห้องน้ำด้วยกันนะครับ ทางด้านนี้เลย นี่เลย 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 นี่นะฮะ ก็จะแยกโซนกันเนาะ โซนเปียกโซนแห้งนะครับผม เอาฝั่งไหนก่อน ฝั่งชักโครกก่อนนะฮะ ก็เป็นระบบปกตินะครับผม แล้วก็มีสายชำระให้ด้วย นะฮะ ส่วนทางฝั่งอาบน้ำเนี่ยก็จะเป็นระบบปกติเหมือนกันนะครับ เป็นฝักบัวเป็น rain shower นะครับผม อุปกรณ์เครื่องใช้ก็ตรงนี้เลยนะครับผม โอเค ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศห้อง standard ของที่โรงแรม Holiday Inn Sukhumvit นะครับ มาดูเตียงกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม อ้าย ดีอยู่นะเอาดี คือมันไม่แข็งอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ยวบลงไปด้วยกำลังแบบ โอเคเลยแหละ คิดว่านอนโอเคเลยแหละนะฮะ ส่วนหมอนเนี่ย ตามสไตล์ Holiday Inn นะฮะ ก็จะมีหมอนสองแบบนะฮะ ที่เป็น firm นะครับผมเขียนว่า firm แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบ soft นะฮะ ไหนเอ่ย นี่นะครับ ตามสไตล์ Holiday Inn เลยนะครับผม ส่วนทีวีเนี่ยก็ ไม่ต้องดูแล้วกัน ก็เป็นว่าตามสภาพที่เห็นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกับฟิตเนสด้วยกันนะครับ อยู่ที่ชั้นแปดเลยนะครับ อ๋อชั้นนี้ก็จะเป็นแบบห้องอาหารด้วย นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่านะครับ ขอโทษนะครับสระว่ายน้ำออกไปดูข้างนอกได้ไหมเอ่ย โอเคไม่เป็นไรครับ ไปดูสระว่ายน้ำกันนะครับ คือไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถใช้ได้หรือยัง เพราะว่าตอนมาเช็คอินพนักงานแจ้งว่าวันนี้สระปิด หนึ่งวันเพราะว่าปรับปรุง นะฮะ แต่คิดว่า น่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบของสระว่ายน้ำนะฮะ นี่นะครับบรรยากาศห้องฟิตเนสของที่โรงแรมนี้นะฮะ ก็จะเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผม นี่นะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ คือเพิ่งรู้ว่ามี amenity ที่เป็นแบบหลอดๆแบบนี้ด้วยนะฮะคือเมื่อกี้นี่อาบน้ำแล้วปรากฏว่าเจียบน้ำหมดนะฮะก็เลยเรียกเขามาเติมให้ที่มันเป็นแบบปั๊มๆอย่างเงี้ย ก็เลยเรียกเขามาเติมให้แต่ปรากฏว่ามันก็สามทุ่มกว่าจะสี่ทุ่มแล้วนะฮะเขาก็เลยให้เป็นแบบหลอดๆมาแทนนะครับก็คือเลิศ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าจากที่โรงแรม Holiday Inn Sukhumvit นะครับผมเดี๋ยวเราลงไปรับประทานอาหารเช้าด้วยกันที่ห้องอาหารชั้นแปดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลายอาหารเช้าเนี่ยจะมีอะไรให้เราทานบ้างนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Holiday Inn Sukhumvit นะครับผมก็ อี พี นี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่สั้นมากนะฮะเพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะครับ มีแค่หลักๆทั่วไปนะฮะก็มีบรรยากาศห้องนะครับผมมี Facility เล็กน้อยสระว่ายน้ำฟิตเนส แล้วก็มีรายอาหารเช้าแค่นั้นนะครับ คือแบบไม่ได้มี benefit เหมือนโรงแรม ห้า ดาวโรงแรมอื่นที่เคยไปนะครับ เช่นแบบ afternoon tea evening cocktail หรือว่าจะเป็นสปานะครับผมก็ที่นี่ก็เป็นโรงแรมสี่ดาวนะครับ ก็มีเท่านี้ก็แบบเลิศแล้วนะครับผม แล้วก็ในปีนี้เนี่ยจะพยายามไป สี่ ดาวบ้างนะฮะเพราะว่าไป ห้า ดาวทั้งหมดเหมือนครั้งก่อนๆเนี่ยก็คือไม่ไหวแล้วนะครับผมถ้าอยากจะให้ไปก็สปอนเซอร์มาได้เลยนะครับ พร้อมยินดีจะไปทำรีวิวให้นะครับผม แล้วก็อาหารเช้านะครับสำหรับคนที่จองห้องพักมาแบบไม่รวมอาหารเช้านะครับ จะต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับชำระเพิ่มเนี่ยท่านละ ห้าร้อยสามสิบ บาทเน็ตเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ ซื้อห้องแบบรวมอาหารเช้าดีกว่า โอ้โห เสียง บี ที เอส ดังมากนะครับผม โอเค และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน อี พี นี้กับหนีร้อนไปนอนโรงแรมนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรารอดูว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะหนีไปโรงแรมไหน สี่ ดาวหรือ ห้า ดาวนะครับ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ โหแหกเวอร์